สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พันธิพาแววโคกสูง ขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกนะคะ สินค้าตรงปกแนวเขตชัดเจนนะคะ วันนี้จะนำเสนอที่นาตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อที่ สองไร่สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ขายยกแปลงนะคะ ห้าแสนเก้า ค่ะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ ไม่ติดภาระใดๆ ถือไปโอนที่สำนักงานที่ดิน อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาได้เลยค่ะ รับชมนะคะ เดี๋ยวพัดให้ดูนะคะ หน้ากล้องก็คือแปลงที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นที่นาติดหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวพัดซูมให้ดูเนาะ เนี่ยหมู่บ้านค่ะ ห่างไฟฟ้า ห่างน้ำประปา น้ำประปาผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ น้ำประปาจะอยู่ตรงแถวๆเนี้ยค่ะ ส่วนไฟฟ้าประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวพัดพาดูริมด้านนี้ แปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ หน้าถนนคือด้านทิศเหนือนะคะ อ่า ที่ของเราก็จะมา อ่า ตรง ตรงนี้ค่ะ เป็นคันนา คันนาไปถึงสุดเลยค่ะ ที่นาเป็นที่นาสองบิ้งใหญ่นะคะ ที่นาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่า เป็นถนนหินคุกค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อ่า หน้ากล้องด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านห่างไฟฟ้า สองร้อย เมตรเช่นกัน ด้านเมื่อกี้ที่พัดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ห่างไฟฟ้า สองร้อย เมตรเช่นกัน ประปาผ่านแล้วนะคะ อ่า เป็นพื้นที่การเกษตร ถามสามารถปลูกบ้านถมแล้วปลูกบ้านได้นะจ๊ะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร เนื้อที่ สองไร่สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ เอกสารโฉนดคุดแดง นสสี่จค่ะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ ขายยกแปลงนะคะ ห้าแสนเก้า ค่ะ ราคานี้พร้อมออกภาษีโอนให้นะคะ ที่สวยมาก ดินดีมากค่ะ ถมสักหน่อยปลูกบ้านแล้วทำสวนนาการเกษตรได้สบายๆเลยค่ะ หน้ากว้างมาก หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ เกือบสามไร่ค่ะ สองไร่สามงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา แปลงที่ดินของเรา หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เดี๋ยวพัดพาดูเดินเดินดูนะคะ เมื่อกี้ดูริมด้านทิศตะวันตกเนาะ อ่า ถนนนี่อยู่ด้านทิศเหนือของแปลงนะคะ อันนี้พัดจะมาดูพามาดูเขตด้านทิศตะวันออกเนาะ รถที่จอดก็รถของพนิพาเองค่ะ ตากแดดก็ต้องทนเพื่อ เอฟ ซี ค่ะ ที่ดินตรงปกนะคะ พื้นที่จริงรูปภาพปัจจุบัน ยกแปลงห้าแสนเก้าไม่แพงเลยค่ะ ที่สวยมาก สุดแปลงของเราก็มีเพื่อนบ้านอีกนะคะ เขาก็จะมีถนนเข้าของเขาเหมือนกัน ส่วนของเราถนนเส้นนี้มันจะไปเชื่อมระหว่างหมู่บ้านโนนพุทรากับหมู่บ้านป่าเพกาหนองปลาไหลนะคะ ขึ้นตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวยไหมคะ ห้าแสนเก้าเอง เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะจ๊ะ อ่า นี่คือบิ้งแรก บิ้งที่สองก็เลยข้ามคนาไปนะคะ ริมด้านทิศตะวันออกก็คือตามคนานี่เลยค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่คดไม่โค้งเลย พอบิ้งที่สองปุ๊บ บิ้งที่สองปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นคนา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  แล้วก็แซกขึ้นมาค่ะ ที่นาสองบิ้งใหญ่ สองไร่สามงานห้าสิบสี่วา ห้าแสนเก้า พร้อมโอนนะคะ เอฟ ซี สนใจ ทักหาพัดด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด ค่ะ เป็นที่ดินติดถนนหมู่บ้านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เป็นทางหินคุกนะคะ ห่างไฟฟ้า สองร้อย เมตร ประปาถึงแล้ว ประปาเป็นประปาของอบต.นะคะ ไม่ใช่ประปาภูมิภาคนะ สวยมากค่ะ ข้างเคียงก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรที่มองเห็นหลังคาทิวๆนี่คือหมู่บ้านโนนพุทรานะคะ ห่างตัวอำเภอพระทองคำประมาณ สามจุดห้า กม.นะคะ ห่างถนนสุรนารายณ์ประมาณ สี่ กม.นะคะ ห่างตัวโคราชประมาณ สี่สิบ กิโลนะคะ สวยไหมคะ พัดพาเดินชมอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวนะ พัดหาช่องทางที่จะลงพัดยังลงไม่ได้ พอดีชาวบ้านเขาอ่าเอาลวดมาล้อมเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงวัวเนาะ ไม่ให้ออกพัดก็เลย <laughs> ไม่อยากจะมอดข้ามไปอะค่ะ อ่ะ ให้ดูด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวพัดขออนุญาตมอดก่อนนะคะ แป๊บนึง อึ๊บ อ่า ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพัดพาดูด้านหลังนะคะ ตามพัดมาเลย แปลงของที่ดินของเราก็ตามคันนาเนี่ยนะคะ อ่า บิ้งที่หนึ่ง บิ้งที่สองเนี่ยเลยต้นยูคาไปนะคะ ที่ของเราจะมีแค่สองบิ้งนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือครองโฉนดใบแม่นะคะ ที่สวยดินดี น้ำดีนะคะ ดินดีมาก พัดขอเดินช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> คันนา ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะ ขอให้มีที่สวยๆ พันนิพาลุยเต็มที่ค่ะ ทักได้นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปด ห้าเก้าศูนย์แปด นะคะ ขายยกแปลง ห้าแสนเก้า ค่ะ อยู่ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อู้ สวยมาก นี่คือบิ้งที่สองนะคะ อ่า พัดย้อนกลับนะ อ่า พัดเดินมาเมื่อกี้ บิ้งแรก อ่า รถพัดจอดตรงนู้น คือตรงที่ เอ่อ ตรงที่รถจอดก็คือเป็นริมด้านทิศตะวันออกนะคะ ตามคันนาคันนามาค่ะ คือท้ายรถก็จะเป็นถนนเนาะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็มานี่เลยค่ะ เป็นที่สี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสนะคะ หน้ากว้างมาก หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบนิดๆค่ะ ไม่ขาดห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะคะ สองไร่สามงาน ห้าสิบสี่ตารางวา ขายยกแปลง ห้าแสนเก้า พร้อมออกภาษีโอนให้นะคะ ค่าใช้จ่ายในที่ดิน เอฟ ซี ท่านใดสนใจไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ จ่ายแค่ ห้าแสนเก้า ก็จบได้เลยค่ะ โฉนดไม่ติดภาระใดๆ สามารถถือไปโอนได้เลยที่สำนักงานที่ดินอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่แปลงที่ดินของเราขึ้นอำเภอพระทองคำนะคะ เพราะว่าอำเภอพระทองคำเนี่ยยังไม่มีสำนักงานที่ดินเนาะ เลยต้องไปโอนที่สำนักงานที่ดินโนนไทยค่ะ สวยมาก อ่า นี่บิ้งแรกนะคะ นี่บิ้งที่สอง บิ้งที่สอง พัดขออนุญาตไม่เดินนะคะ <laughs> พัดกลัวล้ม <laughs> พัดอ้วนค่ะ ขอโทษ เอฟ ซี ด้วย เดี๋ยวพัดชี้ดูเนาะ นี่คือบิ้งที่สอง เห็นทิวถุงขาวๆไหมคะ ถุงขาวๆ ที่ถุงขาวๆ แล้วก็ตามคันนาเลยค่ะ ตามคันนาเลยค่ะ ตามคันนาเลยค่ะ อ่า พอสุดคันนาตรงนั้น ตรงนี้นะคะ สุดคันนาแล้วก็จะ อ่า ตามคันนา ดูนิ้วพัดเป็นหลักนะคะ ตามคันนาค่ะ แล้วก็ไปชน ท้ายรถของพัดนะคะ สวยมาก นี่คือบิ้งที่หนึ่ง บิ้งใหญ่มากค่ะ และนี่ก็คือบิ้งที่สองนะคะ ที่นาเสมอและดินดีมาก อากาศดีร่มรื่นเลยค่ะ ไม่แออัดนะคะ ไปมาสะดวกค่ะ ถมบางส่วนแล้วก็ปลูกบ้านแล้วทำเป็นสวนทำเป็นนา ได้หมดเลยค่ะ ไม่แพงเลยห้าแสนเก้านะคะ ปกติแล้วที่ดินแถวนี้ ถ้าว่าเป็นติดถนนเชื่อมหมู่บ้านหรือเนื้อที่ประมาณไร่สองไร่จะตกที่ไร่ละสองแสนห้า ไร่ละสามแสน สามแสนห้า ขั้นต่ำนะคะ แต่พัดเหมาให้เลยห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ออกภาษีโอนให้เนาะ พัดขออนุญาตเดินกลับนะคะ ทักหาเลยนะคะ พันธิพาแววโคกสูงค่ะ ขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกนะคะ ห้าแสนเก้ายกแปลงราคาเดียวไม่ต้องจ่ายเพิ่มเด้อ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์แปดจ้า เนื้อที่สองไร่สามงานห้าสิบสี่ตารางวา เป็นที่ดินดินดีมาก ดินดีจริงๆค่ะ ดินดีมากเลย แปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ฮวงจุ้ยดีจ้า พัดอยู่ข้างล่างนะคะ มองเห็นรถไหม ทั้งหมดทั้งมวลในกรอบคันนาที่มองเห็นจากท้ายรถมานะคะ คือเป็นแปลงของเราเลยพัดพัดยืนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เลยต้นไม้ยูคาเนี่ยก็อีกอีกบิ้งหนึ่งสวยมากค่ะ คลิปนี้พัดขอจบไว้แค่นี้นะคะ เอฟ ซี ของพันนิพาทุกคนสนใจอยากได้พื้นที่การเกษตรและปลูกบ้านได้ โทรหาพัดด่วนเลยเด้อ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์แปด สองไร่สามงานห้าสิบสี่ตารางวายกแปลงห้าแสนเก้า เจ้าของพร้อมออกภาษีโอนให้นะคะ สวยมากเลยค่ะ พัดฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ